ขาม
หืม
ห้านาที โอ้มะขามเอามะขามออกมาโชว์นะ เทเท เดี๋ยวปลาแดกมะขาม โอ้สตอรี่กินดู โอ้ยน้ำลายยายนะแตกอยู่แต่ปากดูเลยอิ่มมาเนี่ย
เอาแม่ เร็ว มาชนชน
ชนมะขามนี่นะ
เดี๋ยวลองกินให้เบิ่งในคำหนึ่ง
กินอะไรยังคือมาบังคับข่อยกินข่อยถ่ายเอานี่อยู่
คำเดียว
เอาไหมมาส้นส้นเร็ว
เนาะ อ่าชน
มาส้นกัน
มาสร้างว่าแถวบ้าน
มาส้นเร็วเร็วเอา ตำด้วยเนี่ย
อืม
บอกบอก ตำมะขาม
อืม
อือหือ
หนึ่ง สอง
อือ
เข็ดเขี้ยวแทน
ดูทุกคน
พี่โอเอา
เบิ่งปลาเนี่ย
หน้ายาย
เออ
แม่นปลาบ่เนี่ย
หน้ายายได้อารมณ์มาก โอ้ก็กินได้นะ
มีต่อนด้วยทุกคน
ลูกดอก อืมเฉพาะยังด่างโดงเนาะ เฮ้ยเรากินจนหมดหมด
เคล็ดลับความหล่อของโอ้ต้องกินก่อน
อืม ต้องกินปลาร้า
พี่โอ
<laughs>
ฮะ
หน้าตาแบบนี้กินด้วยเหรอ
กินครับ
เอาเขาก็เป็นคนเขาไม่ได้แม่นเป็นเชกึงกิงกือ
โอ้ยไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น
คนหล่อกินปลาร้า
ไม่ปกติคนหล่อๆเขาส่วนมากไม่ค่อยเห็นกินไง
โอ้ ผมเลยอยากขี้เหร่จริงๆ
เออ
แบ่งจมูกมาให้น้องได้นะ
เนาะ
เอาไปเอาบลูทูธมาเปิดเอาแล้ว
จอนด่างเขาเนาะ
โด่งแบบอือหือ
ไม่ต้องเสริม
เออหมอไหนคะ
ต้องถามพ่อกับแม่
หมอจิมมี่
หมอจิมมี่
คนทำให้
ลองไหม
ถ้าอยากโด่งใช่ไหม
อืม
เนาะ
ลูกจิ้มทำดั้งให้โด่งๆหน่อย
หมอจิมมี่นะคะเรื่องนี้โด่งจริงแบบ
จิมมี่เรื่องจริงเนี่ยเรื่องจริงนะนี่นะ
อืมเรื่องจริงได้นี่
อืม
โด่งมากอ่ะ
ลูกชายเนี่ย ผิวพรรณนี่ก็คือแท้เนาะ
โอเคนะคะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
แต่ว่าลูก
ค่อยว่าค่อยว่าหลอกกับพ่อนะ
เอ๋อก็ธรรมดาแล้วเนาะ
พี่โอถามจริงดั้งจริงหรือว่าไปเสริมมา
ฮะ
ดังจริง
จริง
ไปจับเบิ่งที่ละ
พ่อ ของจริงหรือของปลอมนี่
จับเบิ่ง
ทำให้หน่อยดั้งแบบนี้น่ะทำให้หน่อยดั้งแบบนี้
ให้อนุญาตจับ ให้อนุญาตจับ
ไม่
หลายคนสงสัยนะของจริงของปลอมทุกคน
เอาเจ้ามาสิฮู้
ไม่มันโด่งแบบ
ของไม่จริงจึงมาสั่นไม่ไหว
เดี๋ยวไปหาเห็ดแล้วเดี๋ยวมันหัก
แต่ว่าพี่จิมมี่เขาบอกว่าพี่จิมมี่ไม่หล่อเอาพี่จิมมี่ก็มีอายุแล้วมันจะหล่อได้ยังไง
ทำไมทำไมดั้งพ่อจิมไม่โด่งเหมือนพี่โออ่ะ
ปูปูเขาโด่ง
ปู่เขาดุงเพราะฉัน
ปู
ห่อนะไทยต่อ รอต่อ ไหนละแก้วก็
โอ้ค่อย สืดดังเลยบัดนี้
แก้วยัง
หายืมเอา
โด่งมาก
เนาะพี่เนาะ
อร่อยทุกคน
อะไรลุงพันไปแอบถ่ายเอา ยู เอฟ โอ เหรอ
กินให้แซ่บ
มันคือแดดบ้านี่คุณพี่ อืม
กลับมาได้บ่
เห็นยายบ่
เจ้า บ่อยาก
เห็น
เห็นครับ
อยู
ยายกับพ่อบ่
่
เห็นอยู่ครับ
คนดี ในเมื่อ ดี มันทรมานเด้
เอาส้นยาย
ขอโทษที
ทุกอย่างมันชนได้หมดทุกคน
มันต้องไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนี่
โอ้ย
ร้านบ่
นี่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  ตอนนี้นี่ ดูนี่ชอบเล็กๆแบบนี้นี่ยาย นะ นี่
เอาเข้าปาก
วายอย่าบอกใครเชียวตอนนี้นะ
โอ้ อืมส้มเฮาใดก็บ่บ่หิบตาเนาะเจ้านี่ก็ได้
เอา
อืม
เกิดอาการอะไรกับยายจำลองแล้วตอนนี้
ยายนั้นไม่ค่อยกินเปรี้ยวนะเรื่องจริง นี่
เอาละ ดูเศร้านี่สาวปานเพิ่นเอามายั่ว
เรื่องจริง
ผมกินก้อนหมูผม
เวลาเวลายายพูดพูดไปจบแล้วก็บอกว่าเรื่องจริงเขาก็เขาก็จนจนเอาไปพูดว่าเรื่องจริงอนุญาตกับพี่จิมมี่หรือยังอนุญาตแล้ว
โอ้
ซื้อลิขสิทธิ์แล้วบ่
ของเจ้านะบ่
อืม
เอาไปใส่โลด
เวลายายพูดจบเรื่องจริงไม่ได้โกหก
วู้นี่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 มีอันนี้น้ำนี่
ตอนนอนนี่
แมน
ชีเด้อ
ไม่ได้ดึบดึบนี่
เฮ้ยว้าวเนาะเออแม่นว่ะ
ไม่เป็นไรยายเป็นหนอนโปรตีน
นี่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  นี่เดิน
ปลาร้าถ้าจะมันอร่อยมันต้องมีดึบดึบอย่างนี้เนี่ย
โหมันแม่นเข้าปากยายเลยที
เข้าไปแล้ว
น่ะนอนน่ะเห็นไหม เอฟ ซี คะเห็นไหมเนี่ย
หนอนปลาร้า
นอนปลาร้าบ่ได้แม่นนอนอันอื่นกินโลด
แมนถ้าหนอนปลาร้าเนี่ยโอเค แซ่บ
ไม่ไม่ใช่ของของปลอมนะอันนี้มันเป็นของจริงนะถ้าเป็นนอนจริงๆอ่ะ
อืม
จริง
แต่ดึบๆอยู่อ่ะฮะ อืม
โอ้ยแม่นคุยไปแล้วบ่
อืมสั่นไปแล้ว
คือเฮียวับโลด
เอาแล้ว เรียบร้อย
เอาจริงอ่ะ โอ้ยทุเรศว่ะ
เอามันไปใส่ท่าน
เอาเฮ้ยทำไมไม่เห็นวะอือ
เด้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  เฮ้ยขนลุก
โอ้โหนี่โอ้นี่กินหนอนเนี่ย
ไม่เอา
แต่ว่าโอ้เขาเขาไม่ได้เอาข้าวปาก
ไม่ได้กิน
ไหนข้าวปานไปไหนบ้า
ยินนี่ด้วยพี่ปาน
ฮะ
มีดึบๆด้วยเมื่อกี้
นะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
อะไรมันของจริงเลยแหละ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ปลาร้าของแท้เลยเลยนะ
อืมเวลาของแท้
สี่นาทีกว่า
อุ้ยสองสองตัวพุ่นน่ะ
และ
ออกไปแล้วตัวหนึ่ง
แน่มันแซ่บ
ตักออก
วันนั้นเห็นเป็นใบเตยไม่ใช่ป่ะอันนี้ใบเตยป่ะ
เขาเรียกว่าหนอนอะไรเนี่ย
โอ้หอม
เขาเรียกว่าหนอนอะไร
นอนปลาร้า
น้ำปลาร้า
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ของไม่จริงอันนี้นะ
ถ้าเกิดปลาร้าแซ่บต้องมีหนอน
ใช่
แม่นบอก
น้ำน้ำน้ำฮอต
ใช่ ปลาร้าแซ่บต้องมีหนอน
อืม
หนอนปลาร้า ปลาร้าก็ทำมาเป็นปีนะถึงจะได้กิน
เจ็บคอได้ยายเอาไปปิด
บอก
ถ้าไม่ครบปีไม่ได้กินเลยนะปลาร้านะ
โอ้ยไม่เป็นไรยายมีของ
มีของดี
อืม
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นบานุตัวใหญ่ๆนะหมดตัวเลยนะ
ยายมีของดี
โอ้โห
ถึงกันก็ร้องอ๋อ ตาหวานเลย ยายกะ
เออหน่วยสมไปลีเลย
เห็นต้น เห็นทนวะ
ขนาดต้นเดียวกันนะบางหน่วยก็สมอีหลีเลยเนาะ
อืมบางหน่วยมันสมเมื่อกี้ถึงหน่วยสมมันนะ
อืม
แบบ
โต๊ะ
ปรี๊ดปราดเลยแหละ
ของบัก นี่ของลุงพลนี่บ่
ของลุงพลไม่ใช่เอามาจากบ้านแต่ของลุงพลนี่กรอบนะ
อู้ ของลูกโคตรเป็นแสบให้เนาะ
ไม่ค่อยเปรี้ยวนะ ไม่ค่อยเปรี้ยวต้นนี้นะพอดีกิน อมเปรี้ยวอมหวาน
ขึ้นไปเอาป่ะอ๋อ
เอาอีนี้บ่
อืม
รักจริงบ่นี่เนี่ย
เอามาลอง
เออไปแล้วมันไต่กำแพงขึ้นไป เดี๋ยวเอามาลองให้ยายชิมช่วยเพื่อ
เฮ้ย
มันขึ้นบ่ได้
ยาย
แล้วทำไมลุงเขาไม่บักอ่ะ
อย่างว่านี่แหละ
ว่ากินไม่ได้ ตอนปลาร้านะจ๊ะ
เอาออกยังหนอนน่ะ
ออกแล้วกินแม่มันโลด
มาบอกแล้ว ป้าจะลองบอกว่ากินแม่งแล้ว แต่ละคนเนาะอืม อืม เดี๋ยวนะ ต้องกินมะขามหวาน
คุณพี่คะน้องก็อยากกินน้ำกับคุณพี่แล้วอ่ะ
มันน้ำฮอต
น้ำห้อน
ช่วงบ่ายๆ
น้ำห้อนเนี่ยให้ยาหนิงมากินเนี่ย
ยายนิ้งมากินมะขามแล้ว
ง่วงอยู่อ่ะ
ก่อนนี้แหละมาเลย
ว่าจะตื่นตีหนึ่งคืนนี่นะปาน
กี่ย่างบ่
กรีดยางน่ะตีหนึ่ง ถึงสี่โมงเช้ายังไม่กินข้าวสี่โมงเช้า
เฮ้ยนี่นี่เฮ้ย
โอ้โห จริงๆเลย ค่อยเลยโอ้โหง่วงตอนนี้นะก็ได้สองคลิปก็ง่วงมากเลยเดี๋ยวค่อยไปนอน
บอก
แล้วก็กลับไปนอนแมลงนี่ก็กรีดอีกเหรอ
เนี่ยสวนยางเยอะ
โอ้ย
มันยังเยอะแบ่งให้กินบ้างเดียว
เออไปแล้วไปกรีดไป
เนาะ
โอ้โหตายพอดี
แบ่งให้กินอ่ะ
ไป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 กรีด
ยางเจ้าตาย
เจ้าบอกหรือจะตายก็ยาง
ค่อยบ่เคยกรีด
ค่อยย่านเจ้าแล้วตายก่อนยางค่อย
ใช่ไง
แบ่งให้เขากินอ่ะ
ไปไปกรีด
แม่พีมา
เอากินอะไรอีกแล้ว
โอ้ยบักขาม
กินมะขามฉีกเลย ป้าตอนเนี้ย
อืม
สายกินทั้งวันหน้าบ้านลง
แมน
นี่นี่นี่
กินฮะละแต่ร้านป้าโซน
เห็นแม่สุดาอยู่ป่ะ
ช่องแม่พีกกอกนะ
ไม่เห็น
เขาให้กินเขาบ่ให้ทาย
คะ
เขาไปใส่เนี่ย
อืม
ไปสีไทย
เซิร์น
คุณ
สีไทยมาถามเนี่ย
ก็ขูดขูดขูดนะปลากระ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราสุมกันนะฮะ
ดีนะ
เอา
ฮัน
นั่นอืม
ป้า
โอ้ถ่ายน้ำ
โอ้แล้วกินจน
พูดดิคำเมื่อกี้นี่นะ
ใช่น้ำ ขอ
อืม
สุมกันกินสุมกินกัน
ใช่น้ำ สวัสดีค่ะ
เอา
โอเค
ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิง
ทุกคนไม่กินแล้วนะ
ตอนนี้ก็
โกกตูมนะคะ
คะตอนนี้
สต็อป
ตอนนี้
ทุกคน
แลน
ถ่าย
ยกกล้อง
ค่ะเสร็จแล้วนะ
นะคะ
กันหมด
คะ
นี่
ขั้นหัวเลย
อื
อ้าว
มก็จบคลิปแค่นี้ค่ะ
อะไร
อย่าลืมกดไลค์
เอา
กดแชร์ กด
เอา
ทีแรกก็ว่า
subscribe ด้วยค่
ร้อยแล้ว
จะสี
ะ